บ่นอะไรขาวใส หือ อยู่หลังกระบะแหละถูกต้องแล้ว นี่ เฝ้าผลิตภัณฑ์ของเราจากสวน ไม่ต้องบ่นเด้อ เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้ว มาชมทุ่ง วันนี้ขาวใสมาชมทุ่ง มาชมทุ่งนา สวัสดีวันเสาร์จ้าทุกคน ในวันที่ฝนตกเมื่อวานนี้ ตกอย่างแรงอย่างมือเป็นชั่วโมงเลย กรณีที่ข้าวที่หว่านจนต้นขึ้นตั้งต้นแล้วแบบนี้ก็จะได้น้ำพอดีพอดี น้ำมาพอดีเลย แต่กรณีที่เพิ่นนั่นหว่านใหม่นี่ติ หว่านใหม่แบบนี้นี่ ข้าวบ่ทันได้ขึ้นนี่เพิ่งจะเป็นหน่อขาวๆ แล้วฝนตกมาใส่นี่บ่ดีปานใด พุ้น น้ำท่วมซึ่งอาจสิมีความเสี่ยงของหน่อข้าวที่มันสิเน่า ถ้าหว่านใหม่ๆ วันนี้ชาวนาเพิ่นบ่อยากให้ตก อุ้ย นี่ข้าวก็กำลังเป็นหน่อขาวๆ ขึ้นมาแล้วนี่ อันนี้ก็บ่ท่วมปานใด น่าจะพอได้ แต่ว่าตรงที่น้ำท่วมเลยนี่ ไม่ดี ต้องรีบสูบออก ความลำบากของชาวนาเนาะ โอ้ย เอาใจช่วยชาวนานะคะ วิถีชีวิตของชาวนายามเช้ามากออกมาสำรวจนา ไฮ่ใดที่หว่านตะโดนแล้ว ก็ขึ้นเขียวขจีแล้ว ไฮ่ที่หว่านใหม่เบิ่งน้ำมา น้ำฝนตกเมื่อวานนี่ ตกคักตกแน่ ตกโดนพร้อม ตกเป็นชั่วโมงเลย น้ำท่วมข้าวที่เพิ่นหว่านใหม่ ข้าวเพิ่งสิแตกยอดอ่อนๆ แตกหน่ออ่อนๆ ขึ้นมา อันนี้มีความเสี่ยงต้องฟ้าวสูบน้ำออก เพราะว่าถ้าหน่อมันแช่นานเกินไปมันก็อาจสิเน่าได้ เป็นกำลังใจให้ชาวนาค่ะ ผลของฝนมาเมื่อวานนี่ กับการที่เป่งน้ำลงมา ข้าวที่เพิ่งเกิดใหม่ๆ ท่วมเลยพี่น้อง ระเบิง ท่วมมานาข้างกัน มันนี่ก็ไหลมา ไหลมาหน้ายายกิกนี่ อ้ายเพิ่นเฮ็ด ไหลบึมๆ มาเบิ่ง ข้าวบ่ทันเกิดอยู่ ท่วมอีกแล้ว ชาวนาเรา ก็แก้ไขได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แม่พ่อสัวเพิ่นอยากให้กินจังหยังนี่ เป่งไปเรื่อยๆ เป่งไปลงลำน้ำเสียว แต่มันก็ไม่ดีอะเนาะ มันท่วมเนาะ โอ้ เป็นกำลังใจให้ชาวนาอีกแล้ว ไฮ่ใดหว่านก่อนก็เกิดเขียวแล้ว สู้ๆ ค่ะ ชาวนาเรา